คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับในคลิปนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของโรคห่าสมัยปลายอยุธยาจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นเรามาปรับทัศนคติกันก่อนเลยว่าคำว่าโรคห่าเป็นคำที่คนโบราณเขาจะเรียกอะไรก็ได้ที่มันระบาดหนักๆแล้วมีคนตายกันเยอะๆคือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอหิวาตกโรคเท่านั้นนะครับขอแค่มันระบาดหนักๆแล้วมีคนตายเยอะๆคนโบราณท่านก็จะเรียกว่าโรคห่าหรือห่าลงกันทั้งนั้นครับและในคำว่าห่าในกรณีแบบนี้ก็ไม่ใช่คำหยาบแต่อย่างใดโรคห่าในอยุธยาเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งและเท่าที่รวบรวมหลักฐานจากที่ต่างๆมาได้มีดังนี้ หนึ่ง ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา โรคห่าที่ระบาดในครั้งนั้นน่าจะเป็นกาฬโรคเพราะถ้าไปสืบค้นไทม์ไลน์ของประวัติศาสตร์โลกจะพบการแพร่ระบาดอย่างหนักของกาฬโรคช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ ตรงกับช่วงอยุธยาตอนต้น ตอนนั้นมันระบาดหนักกันทั่วทั้งยุโรปตะวันออกกลางและจีน ซึ่งเมื่อสำเภาจีนเข้ามาติดต่อค้าขายในเมืองแถบนี้ก็อาจนำพาเชื้อกาฬโรคติดเข้ามาด้วยก็เป็นได้ สอง สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระราชพงศาวดารฉบับกรุงเก่าหลวงประเสริฐบันทึกไว้ว่า ศักราช แปดร้อยสิบหก จศกครั้งนั้นคนทั้งปวงเกิดทรพิษตายมากนักส่วนพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิมบันทึกไว้ว่าศักราช แปดร้อยสอง ปีวอกโทศกครั้งนั้นคนออกทรพิษตายมากนักถึงแม้ตัวเลขศักราชของพงศาวดารทั้งสองฉบับจะต่างกันหลายปีแต่เอาเป็นว่าในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกรุงศรีอยุธยาได้เกิดการระบาดครั้งใหญ่ของไข้ทรพิษจนทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากมาแล้ว สาม สมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่หน่อพุทธางกูล ในครั้งนั้นเกิดการระบาดอย่างหนักของไข้ทรพิษผู้คนทั้งในและนอกพระนครก็ล้มตายเป็นเบื่อ สี่ สมัยสมเด็จพระเพทราชาดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็นหาลงครั้งใหญ่ในสมัยอยุธยา ถึงแม้พงศาวดารไทยจะไม่มีบันทึกรายละเอียดไว้มากนักแต่โชคดีที่เรามีจดหมายของบาทหลวงชาวฝรั่งเศสอยู่สองฉบับที่เขาเขียนรายงานถึงเหตุการณ์กันอยู่ตลอดและเขาบันทึกไว้ว่าในตอนนั้นได้เกิดการระบาดหนักของไข้ทรพิษและมีคนตายกันมากเกือบเกือบ แปดหมื่น ชีวิตเลยทีเดียว ห้า ในสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระเรื่องนี้ผมอ่านไม่เจอในพงศาวดารไทยเลยแต่ก็พบโดยบังเอิญว่ามันไปปรากฏอยู่ในจดหมายเหตุของบาทหลวงชาวฝรั่งเศสสองฉบับที่เล่าว่า ได้เกิดไข้ทรพิษขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม หรือในปีพุทธศักราช สองพันส สองร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสองร้อยยี่สิบหก นั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบเลขศักราชแล้ว ก็เป็นช่วงแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ ซึ่งเรื่องโรคห่าหรือไข้ทรพิษ ที่ระบาดหนักในสมัยสมเด็จพระเพทราชา และสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระนี่แหละ ที่ผมจะเอารายละเอียดมาเล่าให้ฟังในบทความนี้ โรคห่าสมัยพระเพทราชาในพงศาวดารไทย พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับพันจันทนุมาตรเจิม บันทึกเรื่องนี้ว่า เกิดขึ้นในจุลศักราช หนึ่งพันหกสิบ ปีเถาะ เอกโศก หรือประมาณปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนี้ ขณะนั้นให้เกิดพยาธิโรคาป่วยไข้ ชนก็ตายเป็นอันมาก ในปีนั้นน้ำมากเหลือขนาด ท่วมไร่นาเรือกสวน ฉบับพันจันทร์บอกเราแค่เพียงว่าได้เกิดโรคระบาดขึ้น ทำให้คนตายเป็นจำนวนมาก แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไร และไอ้ที่ว่าคนตายเป็นอันมากนี้ มันมากแค่ไหน แต่อย่างไรก็ดี ข้อความในฉบับพันจันทนุมาตรเจิม ก็พอจะเป็นเงื่อนงำบางอย่างให้เราสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ต่อไป โรคห่าในสมัยพระเพทราชา ในจดหมายบาทหลวงฝรั่งเศส เรื่องนี้ปรากฏในจดหมายของบาทหลวงฝรั่งเศสสองฉบับ ฉบับแรก มองซิเออร์ปินโต ซึ่งเขาเขียนไปถึงมองซิเออร์บาเซ ลงวันที่ สิบ มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก หรือปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นสมัยสมเด็จพระเพทราชา ในจดหมายฉบับนี้ บาทหลวงปินโตมองซิเออร์ปินโต ได้เขียนเล่าว่า ในกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นเกิดภัยแล้ง อาหารการกินก็มีราคาแพงขึ้นมาก นอกจากนั้นยังเกิดเพลิงไหม้บ่อยๆ ไม่ว่าทางวังหลวงจะพยายามป้องกันระมัดระวังสักแค่ไหนก็ตาม น้ำในแม่น้ำก็ขุ่นและเขียวไปหมด จนแทบจะไม่เหลือน้ำให้กินให้ใช้กันมาอีกหลายวัน อากาศก็ร้อนจัดแทบทนไม่ได้ และแล้วก็เกิดโรคร้ายขึ้น บาทหลวงปินโตเล่าว่า ก่อนมีไข้ทรพิษ ได้เกิดโรคชนิดหนึ่งขึ้นก่อน โดยคนป่วยจะมีเลือดออกจากปากและจมูกได้ สองสาม วัน แล้วก็ตายลง จากนั้นก็เกิดไข้ทรพิษมาแทรกทั่วทั้งราชอาณาจักร ทั้งเด็กผู้ใหญ่ คนแก่ เป็นไข้ทรพิษล้มตายเป็นจำนวนมาก โดยตั้งแต่เดือนมกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก หรือปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเก้า มีคนตายในกรุงศรีอยุธยาเกือบ แปดหมื่น คน ตายกันเยอะจนตามวัดต่างๆ แทบไม่เหลือที่ให้ฝังศพ แม้แต่ที่โล่งตามทุ่งนาก็มีแต่ศพทั้งนั้น ลำพังแค่วัดใกล้โรงเรียนของท่านแค่แห่งเดียวนี้ ภายในสามเดือนที่ผ่านมาก็ฝังศพไปถึง สี่พันสองร้อย ศพเข้าไปแล้ว นี่ยังไม่นับที่อื่นๆอีกมหาศาล บาทหลวงปินโตเล่าต่อไปว่า ทางราชสำนักของสมเด็จพระเพทราชา ก็ได้จัดสวดมนต์ทำบุญหลายพันอย่าง และได้มีรับสั่งให้หมอออกตระเวนรักษาคนป่วย พระราชทานยา และแจกเงินเป็นทานทั่วหน้ากัน ส่วนท่านสังฆราชหลุยลาโน ก่อนที่ท่านจะถึงแก่กรรมก็ได้ให้คำแนะนำไว้ว่าให้คนถ่ายเลือดออกเพื่อป้องกันไม่ให้ป่วยเป็นวิธีการรักษาโรคของคนสมัยก่อน และสมเด็จพระเพทราชาก็ทรงเห็นชอบจึงทรงออกประกาศให้ราษฎรปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านสังฆราชช่วงนั้นบาทหลวงก็ได้วิ่งช่วยคนทุกหนทุกแห่งตัวท่านบาทหลวงปินโตเองก็ออกไปรักษาคนทั่วทุกแห่งเหมือนกับมิชชันนารีคนอื่นๆแต่ในไม่ช้าคนไข้ก็เต็มมือและนักเรียนในโรงเรียนสามเณรก็ค่อยๆทยอยล้มตายลงและไม่นานต่อมาท่านบาทหลวงปินโตก็ล้มป่วยและถึงแก่กรรมลงเช่นกันจดหมายฉบับต่อไปเป็นของบาทหลวงฝรั่งเศสมองซิเออร์โปเกสเขียนถึงผู้อำนวยการคณะต่างประเทศลงวันที่ สิบสอง ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ซึ่งจดหมายฉบับนี้ก็เขียนเล่าไปในทางเดียวกันของบาทหลวงปินโตโดยบาทหลวงโปเกสเล่าว่าภาวะฝนแล้งและน้ำน้อยในกรุงศรีอยุธยาได้เกิดขึ้นต่อเนื่องข้ามปีคือนับวันก็ยิ่งแล้งลงเรื่อยๆถึงขนาดในหน้าน้ำหลากซึ่งตามปกติน้ำจะต้องล้นเข้าท่วมพื้นที่รอบพระนครแต่ปีนี้นั้นก็ไม่มีน้ำจะให้หลากเลยทีเดียวเรียกว่าแล้งหนักหนาสาหัสมากๆราคาข้าวไม่ใช่แค่แพงเท่านั้นแต่ยังหาซื้อไม่ได้เลยด้วยบาทหลวงโปเกเล่าว่าความแล้งในครั้งนี้ได้ทำให้เกิดไข้ทรพิษขึ้นหลายชนิดโดยท่านใช้คำว่าบางอย่างก็ดำบางอย่างก็แดงซึ่งการระบาดของไข้ทรพิษทำให้ผู้คนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ล้มตายกันเป็นจำนวนมาก สมเด็จพระเพทราชาก็ทรงพยายามช่วยเหลือราษฎรทุกอย่างทางวัดพุทธได้อัญเชิญพระพุทธรูปออกแห่เพื่อขอฝนทางบาทหลวงก็จัดพิธีสวดมนต์แล้วอีกไม่นานก็เริ่มมีฝนตกลงมาและตกเรื่อยไปตั้งแต่เดือนกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนน้ำในแม่น้ำเริ่มเพิ่มมากขึ้นจนล้นไปท่วมทุ่งนาอยู่ได้ประมาณสองเดือนก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันได้บ้างนั่นคือรายละเอียดของโรคห่าหรือไข้ทรพิษ ระบาดในสมัยสมเด็จพระเพทราชาจากจดหมายของท่านบาทหลวงปินโตและท่านบาทหลวงโปเกโรคห่าสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระในจดหมายบาทหลวงฝรั่งเศส อย่างที่ได้บอกไปในตอนต้นนะครับว่าโรคห่าในสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระนี้ผมอ่านไปเจอโดยบังเอิญในจดหมายของบาทหลวงฝรั่งเศสสองฉบับซึ่งบันทึกเรื่องราวไว้ตรงกันและช่วงเวลาที่ระบาดใกล้เคียงกันเริ่มที่จดหมายฉบับแรกเป็นของมองเซนเยอร์เดอซีเซเขียนถึงผู้อำนวยการคณะต่างประเทศลงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ จดหมายฉบับนี้เขียนไว้แค่สั้นๆมีแค่ย่อหน้าเดียวเท่านั้นโดยมองซินเยอร์เดอซีเซเขียนเล่าไว้ว่าได้เกิดไข้ทรพิษมาได้ ห้าถึงหก เดือนแล้วและจนถึงตอนที่เขียนจดหมายก็ยังคงระบาดอยู่มีผู้คนในอยุธยาล้มตายเป็นจำนวนมาก ทางคณะบาทหลวงก็ได้พยายามช่วยเหลือครอบครัวผู้ป่วยทุกอย่าง รวมทั้งออกไปช่วยรักษาคนตามเมืองและในหมู่บ้านต่างๆ นอกจากช่วยรักษาชาวบ้านแล้ว เหล่าบาทหลวงยังต้องซื้อข้าวมาเลี้ยงคนยากจนด้วย แม้ว่าราคาข้าวจะแพง และหาซื้อยากแค่ไหนก็ตาม จดหมายฉบับต่อไปของมงเซนเยอร์เดอบู ซึ่งเคยเป็นบาทหลวงระดับบิชอปที่เมืองตังเกียฝ่ายตะวันตก ท่านได้เขียนจดหมายถึงมองซิเออร์เตเซีย ลงวันที่ สิบ กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ซึ่งตรงกับสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ จดหมายฉบับนี้ช่วยขยายรายละเอียดของโรคห่าได้มากขึ้น มองซินเยอร์เดอบู ได้เขียนเล่าไว้ว่า คณะของท่านได้เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม โดยสภาพของกรุงศรีอยุธยาในตอนนี้ ต่างจากที่ท่านเคยเข้ามาเมื่อครั้งแรกเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วอย่างมาก อยุธยาในตอนนี้ เรือค้าขายของพ่อค้าต่างประเทศไม่พลุกพล่านเหมือน ห้าสิบ ปีก่อน หรือถ้าจะให้เปรียบเทียบกันจริงๆแล้ว กรุงศรีอยุธยาแทบจะกลายเป็นเหมือนป่าที่ร้างผู้คนเลยทีเดียว เพราะจำนวนประชากรลดลงไปกว่าครึ่ง มองซินเยอร์เดอบูบอกว่า เมื่อต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ได้เกิดไข้ทรพิษระบาดขึ้นในกรุงศรีอยุธยา เป็นผลให้ผู้คนล้มตายกันไปตั้งครึ่งเมือง นอกจากนั้นยังได้เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ผู้คนได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัส ราคาข้าวตามปกติเคยซื้อกันในราคาหนึ่งเหรียญ แต่ตอนนี้สิบเหรียญก็ยังแทบจะหาซื้อกันไม่ได้ ซึ่งการมากรุงศรีอยุธยาของท่านในครั้งนี้ ท่านได้พาชายชาวตังเกียมาด้วย ยี่สิบ ชีวิต เพราะเข้าใจว่าอยุธยาคงเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์เหมือน ห้าสิบ ปีก่อน แต่พอมาเจอแบบนี้ ก็ทำให้คณะของท่านได้รับความลำบากอย่างมากทีเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือบันทึกเรื่องโรคห่า ครั้งที่เกิดขึ้นในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา ทั้งจากพงศาวดารของไทย และจดหมายของบาทหลวงชาวฝรั่งเศส ซึ่งได้ช่วยให้รายละเอียดเหตุการณ์ครั้งนั้นไว้ดีเหลือเกินครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง ขอขอบคุณแหล่งที่มา บล็อกดิท ดอท คอม หากมีข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ